มาค่ะ กินต่อพี่น้อง ม้วนส้มผัก ม้วนนั่นต้นหอมขยำเกลือ อ่ะ กินต่อค่ะ โอ้ย จ้ำเบะ จ้ำเบะ อันบักเขือเทศก็กิน มีคนถามโรสอยู่เด้ว่า บ่เคยเห็นแม่ ทำไมแม่ไม่กินมะเขือเทศในคลิป ในตำบักหุ่งพะนะ บ่เข้าใจคือกันเด้อ โรสก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังเจ้าของคือบ่กิน บ่มักกินแหม แต่ถามว่ากินได้บ่ กินได้ แต่แฮ่งบ่มักกินตำบักเขือ บักเขือนำตำบักหุ่งแหม จักเป็นหยัง มันแซ่บ มันแซ่บตำบักหุ่ง แซ่บแนวอื่นหลายกว่าเนาะ ก็เลยบ่กินค่ะ มาบัดทีนี้ม้วนข้าวปุ้น ม้วนขนมจีนใส่คำใหญ่ๆ ค่ะ โอ้ อยากเด้พี่น้อง บัดทีนี้ เดี๋ยวไปหามาตำกินอีกก่อนเด้อ ใบกะเพราเด้อค่ะนี่ อันนี้คือใบกะเพรา เข้ากันเด้อค่ะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้ มันบ่แม่นแซ่บแต่กินกับลาบกับก้อยเด้พี่น้อง กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ อันใบแมงลักนำเด้ออันหนึ่ง ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่นั่นน่ะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกันเด้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกิน อันลูกสาวถามว่า มันเข้ากันตรงไหนเหรอแม่ ว่าซั่น มันเข้ากันอยู่เด้ ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตามด้วยกุ้งค่ะ กินกุ้งตามด้วยกุ้งสด กุ้งสดเด้งๆ พี่น้องพากันได้หยังกินน้อค่ะ ทางพุ้น มาเด้อ มาเด้อ มากินแซ่บๆ นำกัน ไปหาแนวมากิน นั่งซุมกันค่ะพี่น้อง กินไปเบิ่งไปเนาะ กินไปนำเบิ่งไปนำ <laughs> หอมเด้อ ใบกะเพรานี่ แซ่บอีหลีเด้ มัก โอ้ เสียดายคลิปบ่มีเสียงคักยังวะ ต้องได้มานั่งพากย์ กินกับป้าโกพุ้นน่ะ เยี่ยมเพิ่นน่ะ เพิ่นว่า เยี่ยม แซ่บ ว่าซั่นเพิ่น เผ็ดเด้นี่พี่น้อง ก็เลยได้ยกน้ำ โอ้ เบิ่งมุมข้างนี่อืดอึ้งลึงคักเนาะแม่โรสเนาะ บ่อืดบ่อ้วนจั่งใดติ อันถ่ายคลิปบ่พอละขึ้นไลฟ์สดพี่น้อง ขึ้นไลฟ์สด ขึ้นไลฟ์สด 5 ทุ่มเที่ยงคืน กินแล้วก็นอนเนาะค่ะเนาะ มันสิไปไสล่ะคะ ความอ้วนนั่นน่ะ มันจะหายไปไหนหมด ความอ้วน กินเสร็จแล้วก็นอนแหม แต่ว่าดีเด้ โรสกินไฟเบอร์ กินไฟเบอร์ไปนำค่ะ อ่ะ มาค่ะ สายม้วน สายเส้น มาดูดนำกัน โอ้ย อยาก เว้ามาแล้วอยาก ไปตำด่วนค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้กิน มากินแซ่บๆ นำกัน พู้นน่ะ ดูดนิ้ว อันเว้าเรื่องนิ้วบ่แล้วเนาะ เมื่อกี้อะ เว้าเรื่องนิ้วบ่แล้ว มันก็สิเป็นที่งิกขึ้นจั่งซี้นั่นล่ะค่ะ มันเป็นมาตั้งแต่น้อยแล้วเด้ คนเฮามันก็เป็นบุคลิกเนาะ เป็นบุคลิกของแต่ละคนเด้ มันพยายามสิเก็บแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็เก็บบ่ได้เด้ มันก็ขึ้นเองแหม พอเฮาสิหุบเข้าข้างในจั่งซี้แม่นบ่ พอหุบเข้า มันก็ขึ้นมาอีกคือเก่า มันคล้ายๆ ว่ามันเป็นความเคยชินไปแล้วแหละ อันผักบุ้งเนี่ย ลวกกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อทุกคน ลองเบิ่งเด้อ แต่โรสมักกินเด้ ลวกผักอัน กินกับตำบักหุ่งน่ะ แถมแม่นได้ผักกันจองเนาะ แถมแม่นได้ผักกันจองน่ะ โอ้ย แฮ่งเลิศคัก ลวกกินกับ แค่ได้ต้นหอม แค่ได้นั่นน่ะก็สุดยอดแล้วล่ะค่ะ กินกับใบกะเพราแฮงเข้ากันคักบัดทีนี้ กินค่ะ กินเข้าไป ปลาแห้งน่ะ ผู้ใดบ่มีแข้วน่ะก็ทุบเอาเด้อ บ่มีแข้วยำน่ะ มันแข็งค่ะ แข็งแข็งเนี่ยปลาเนี่ย มันก็คือจั่งปลาข่อบ้านเฮาเนาะ ปลาโกบ่เพิ่นเอิ้น เขาเจ้าพาเอิ้นปลาโกก็เลยเอิ้นปลาโกนำเพิ่นน่ะ จริงๆ มันเป็นปลาข่อทะเลบ่ ปลาช่อนทะเลบ่ แม่นบ่ แม่นเราเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ ถามว่าแสบมือบ่ มีเอฟซีทักมาถามว่าแม่ใช้มือน่ะ ตำเผ็ดๆ เจ้าแสบมือบ่ บ่แสบเด้ทุกคน บ่แสบมือ หรือว่ามันชินบ่จัก นิ้วมือมันชินเนาะ อาจสิชินนะคะ เพราะว่าลูกก็กินใช้มือมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะ มาเพิ่งใช้ส้อมใช้นั่นก็มาอยู่กรุงเทพฯ เด้อค่ะ เอาตามตรงเลย บัดนี้พอมาเฮ็ดคลิปมันก็ใช้มือดีกว่า มันสิถนัดกว่าแหม มันถนัดไผถนัดมันคือว่าเนาะค่ะ บ่ว่ากันดอก คือแบบว่าเฮาถนัดอันใช้มือแหมพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่แบบว่า สำหรับคนที่ว่ากินใช้มืออิหยังจั่งซี้แหม แต่ว่าก่อนสิใช้มือโรสก็ล้างมือสะอาด ล้างสะบงสบู่ให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาต้องหยิบของเข้าปากเฮาเนาะ มีอันเอฟซีต่างประเทศเพิ่นก็เม้นถามว่า ทำไมไม่ใช้ตะเกียบ ไม่ใช้ช้อน ไม่ใช้ส้อม เพิ่นน่ะ บางคนก็เม้นดีเด้พี่น้อง มันก็มีดราม่าเด้อค่ะ ต่างประเทศก็มีดราม่าคือประเทศไทยเฮานี่แหละ ทำไมคุณไม่ใช้ตะเกียบ ทำไมคุณไม่ใช้ช้อน บางคนผู้เพิ่นฮักเฮา เอฟซีต่างประเทศเพิ่นก็ว่า ฉันเข้าใจนะ วิถีการกิน วัฒนธรรมการกิน อันบ้านเธอกินจั่งซี้ แต่ก็คือแบบทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะทุกคน